สวัสดีค่ะ พี่น้อง อสส อสม ทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ป้าปอก็จะมาแจ้งข้อมูลว่าเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้ พี่น้อง อสส อสม จะถูกหักเงินจากสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย จะหักเท่าไหร่นะ สมาคม ฌกส อสม ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ประชุมไปแล้วนะคะ ในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ พี่น้อง อสส อสม ก็คงจะพอรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าสมาคม ฌกส อสม จะประชุมรับรองสมาชิก แล้วก็รับรองเงินหักแก่สมาชิก ฌกส อสม ทุกท่าน ประมาณต้นเดือนนะคะ สำหรับเดือนพฤศจิกายนประชุมวันที่ 5 พฤศจิกายนค่ะ ก็มียอดข้อมูลมาแจ้งให้ทราบนะคะ เดือนนี้นะคะ ฌกส อสม จะหักเงินจากสมาชิกแต่ละท่าน 411 บาท 60 สตางค์ค่ะ รายละเอียดก็คือเดือนพฤศจิกายน 2567 เนี่ยค่ะ มีสมาชิก ฌกส อสม ทั้งหมด 1,349,581 คนค่ะ และสมาชิกที่เสียชีวิตในเดือนนี้นะคะ 1,029 คนค่ะ ทางสมาคมก็ลดเงินหักจาก 41 สตางค์ ลดมาหัก 40 สตางค์ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นมานะคะ เดือนนี้ก็ยังคงหัก 40 สตางค์เหมือนเดิมค่ะ ไม่ใช่ 41 สตางค์แล้วนะคะ จากจำนวนสมาชิกที่เสียชีวิต 1,029 คน ทำให้สมาชิกแต่ละคนจะถูกหักเงินที่ 411 บาท 60 สตางค์นะคะ และทายาทของสมาชิก 1,029 คนที่จะได้รับเงินเนี่ย ทางสมาคมจะประกาศรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าวันไหน ซึ่งจะออกแบนเนอร์มาอีกที เดี๋ยวป้าปอจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับรอบนี้ก็ได้รู้กันนะคะว่าจะถูกหักคนละ 411 บาท 60 สตางค์ค่ะ อันนี้จะเป็นสมาชิกที่ส่งเอกสารครบนะคะ แล้วก็เป็นสมาชิกที่เสียชีวิตระหว่างวันที่ 29 กันยายน 2567 มาจนถึง 28 ตุลาคม 2567 ค่ะ อย่างที่ป้าปอเคยบอกแล้วนะคะ สมาคมจะทำการปิดบัญชีเร็วก่อนสิ้นเดือนนะคะ ทุกวันที่ 28 ของเดือน ก็จะตัดยอดสมาชิกผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ นั่นก็คือจาก 29 ของเดือนที่แล้วมาจนถึง 28 เดือนนี้มีเท่าไหร่สมาคมก็จะรับรองเท่านั้นนะคะ เพื่อให้แม่นยำ เพื่อสมาคมจะได้มีเวลาที่จะทำข้อมูลให้ละเอียด แล้วก็ให้ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะคะ ดังนั้นสมาชิกที่เสียชีวิตแล้วส่งเอกสารมาช้ากว่าวันที่ 28 ของเดือนนั้น ก็จะยกยอดเป็นเดือนถัดไปนะคะ แล้วก็เงินที่ได้ก็จะเป็นยอดของเดือนถัดไปค่ะ ก็เป็นที่ทราบโดยทั่วกันแล้วนะคะ สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ สมาคม ฌกส อสม ก็จะหักเงินจากสมาชิกทุกท่านในวันที่ค่าป่วยการเข้านะคะ นั่นก็คือ 15 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ท่านที่เป็นสมาชิก ฌกส.อสม. ที่เป็น อสม. ก็อย่าลืมเหลือเงินไว้ให้หักนะคะ แล้วก็ท่านที่ไม่มีเงินเดือนผ่าน อย่างเช่นคู่สมรส อย่างเช่นเจ้าหน้าที่ แบบนี้ก็ต้องเอาเงินไปใส่บัญชีไว้ให้สมาคมหักได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข้อมูลดีๆ มาบอกสมาชิกด้วยความรักและเป็นห่วงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อยากรู้ข้อมูลข่าวสารดีๆ ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย มีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ